Tormented by a succubus, call assist, pencil dripping from the way I spit. Fell in love with this, sis got music, now she in my grips. Wanna take a sip of her only signs that sips. No, no.
Abe the Wizard ATW ตอนที่ 17 สุดยอดดาบ แม้ว่าอาเบลจะพัฒนาตนเองกลายเป็นอัศวินฝึกหัดระดับ 5 แล้ว แต่ตอนนี้อาเบลเองก็ยังรู้สึกว่าพลังของเขานั้นไม่ได้มีมากขึ้นเลย เมื่ออาเบลรู้สึกว่าเบคแฮมกำลังจ้องอาเบลอยู่ เบคแฮมจึงสั่งให้อาเบลกลับไปพักผ่อนในทันที ด้วยความช่วยเหลือของอัศวินมาเชลเองก็ทำให้อาเบลได้ออกจากโรงตีเหล็กเร็วกว่าปกติในวันนี้ ทันทีที่อาเบลและอัศวินมาเชลออกจากโรงเหล็ก อาเบลก็ได้สังเกตเห็นรถม้าส่วนตัวของอัศวินมาเชลที่จอดอยู่ไกลจากโรงเหล็กพอสมควร ที่รองเท้าบูทของอัศวินมาเชลเองก็เต็มไปด้วยโคลนและเศษดินไปหมด โดยปกติแล้วการที่จะมาปราสาทแฮร์รี่แห่งนี้ มาถึงโรงตีเหล็กแห่งนี้ใช้เวลาทั้งหมด 20 นาที แต่ดูเหมือนว่าอัศวินมาเชลจะออกปราสาทมาด้วยตัวเอง อัศวินมาเชลรีบมาที่นี่เพราะได้ยินข่าวเกี่ยวกับอาเบลมาจากจีดอนนั่นเอง อัศวินมาเชลเป็นขุนนางและเหมือนกับและก็เจ้าของที่ดินแห่งนี้ด้วย ดังนั้นไม่มีใครคิดว่าอัศวินมาเชลจะวิ่งมาเองที่พื้นดินสกปรกแบบนี้ ถ้าหากใครเห็นอัศวินมาเชลคนนี้จะต้องถูกดูถูกศักดิ์ศรีและเกียรติของเขาอย่างแน่นอน แต่เพื่ออาเบลแล้วมาเชลยอมแลกทุกๆอย่าง อย่างนั้นเอง หลังจากที่เห็นใบหน้าของอัศวินมาเชลที่เต็มไปด้วยความสุข อาเบลก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจ อาเบลไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคนที่มีชื่อเสียงอย่างอัศวินมาเชลจะมีความสุขและยินดีที่จะทำทุกอย่างเพื่อลูกบุญธรรมคนนี้ เมื่อนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น อาเบลก็อดใจไม่ได้ที่จะพูดอย่างเบาๆออกไปว่า พ่อครับ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำเพื่อผมนะ ครับ ไม่ต้องคิดมากหรอกลูก อัศวินมาเชลตอบกลับพร้อมกับเอามือขึ้นมาลูบหัวอาเบลไว้ หลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนเริ่มนั่งรถม้ากลับไปที่ปราสาทด้วยกัน หลังจากที่รถม้าออกเดินทางแล้ว พระอาทิตย์เองก็เริ่มตกลงสู่พื้นดินเช่นกัน ตึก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  เช้าวันต่อมาเองอาเบลก็ได้มายังโรงเหล็กเหมือนกับทุกๆวัน อาเบลอยากที่จะฝึกฝนการตีเหล็กด้วยตัวเองในวันนี้ เขาจึงขออนุญาตจากเบคแฮมอาจารย์ของเขา เมื่อเบคแฮมรู้ว่าอาเบลอยากทำดาบใหญ่เป็นครั้งแรก เขาได้อนุญาตอาเบล แต่ถึงเบคแฮมจะอนุญาตแล้ว อาเบลก็ไม่ต้องการเช่นนั้น เขาต้องการที่จะสร้างดาบใหญ่เล่มนี้โดยที่ไม่มีใครรู้อีกด้วย เหตุผลทั้งหมดนี่ก็เพื่อที่อาเบลจะได้ใช้เทคนิคอื่นๆในโลกนี้ช่วยการสร้างดาบของเขานั่นเอง เดิมทีแล้วเทคนิคพวกนี้เป็นเทคนิคที่อาเบลเคยเห็นในรายการทีวีวิทยาศาสตร์รายการหนึ่งจากโลกเดิมของเขาอยู่นั่นเอง เพื่อที่ทำดาบที่มีคุณภาพสูงได้ การกำจัดคาร์บอนที่มีอยู่ในเหล็กออก ยิ่งทำให้ดาบนั้นมีคุณภาพสูงขึ้นนั่นเอง ในตอนที่ดาบเริ่มตีจนเข้ารูปแล้ว อาเบลได้ใช้เทคนิค carburizing ในการเพิ่มคาร์บอน ที่จำเป็นในกลับเข้าไปในตัวดาบ ด้วยเทคนิคนี้เองจึงทำให้ดาบที่อาเบลสร้างแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก หลังจากที่อาเบลวางดาบขนาดใหญ่ไว้ที่ เตาหลอมที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษ และใช้ถ่านแป้งจากถั่วเหลือง และ ดินที่เตรียมไว้ จาก2วันที่แล้วมาฝังดาบขนาดใหญ่ที่อาเบลตีชิ้นนี้ขึ้น หลังจากที่ดาบเล่มนี้ถูกฝังเสร็จ อาเบลก็ได้นำดาบเล่มนี้เข้าสู่เตาเผาอีกรอบเพื่อจะให้ความร้อน ถ่านจากธรรมชาติและแป้งที่ได้มาจากถั่วเหลืองนั่นถูกผสมกับดินเพื่อที่ใช้ในกระบวนการ carburizing นั่นเอง โดยดินจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับสารตัวกลางที่คอยกระจายถ่านและแป้ง ออกจากถั่วเหลือง ข้อดีของ carburizing คือทำให้คาร์บอนที่กระจายอยู่ทั่วทุกที่ทั้งดาบ จาก ที่อาเบลสร้าง กระจายไปทั่วๆดาบ นั่นทำให้คาร์บอน ในกระบวนการนี้เองเป็นคาร์บอนที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าคาร์บอนทั่วๆไป เทคนิคนี้ถูกเรียกว่าการแพร่ อย่างแพร่หลายในโลกที่อาเบลเคยอยู่ วิธีการใช้เรียกเทคนิคนี้ว่า เหล็กกล้า เมื่อพูดถึงเหล็กหล่อเย็น ตัวดาบใบ นี้เองก็ใช้วิธีการโยนตัวดาบเข้าไปในความร้อน และในน้ำเย็น แต่การทำแบบนั้นไม่สามารถหยุดการขยายตัวของเหล็กที่ได้มาจากความร้อนได้ การขยายตัวจากความร้อนเองทำให้ มีความเข้มข้นของโลหะน้อยลง ความเข้มข้นที่น้อยลงอาจทำให้ดาบแตกหักได้ง่ายขึ้น วิธีที่อาเบลให้ความเย็นกับดาบเล่มนี้ดูแตกต่างไปจากโลกเดิมไปหน่อย ตามรายการที่ทีวี วิทยาศาสตร์ที่อาเบลดูมา อาเบลได้เรียนรู้เทคนิคที่ต่างออกไป หลังจากที่ตัวดาบเย็นลงแล้ว อาเบลจึงรีบเอาดาบออกมาจากถังน้ำ เขาสะบัดดาบด้วยนิ้ว ทันทีที่หยิบดาบขึ้นมา การสะบัดดาบนี้เองทำให้เกิดเสียงคมดาบที่ฟาดฟันอากาศขึ้นมา ถึง จะทำตามวิธีที่อยู่ในรายการทีวี แต่ก็ยังได้ยากที่จะบอกได้ว่าดาบเล่มนี้มีคุณภาพสูงหรือไม่อยู่ดี หลังจากที่อาเบลสร้างดาบเล่มนี้สำเร็จ เขาจึงรีบเก็บของทุกอย่าง และทำความสะอาดโรงเหล็ก ที่อาเบลใช้ในทันที อาเบลไม่ต้องการที่ให้ผู้คนทั่วไปในโลกนี้รู้ถึงเทคนิคการผลิตดาบแบบนี้ ในโลก นี้ภูมิปัญญาหรือสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่ทรงคุณค่าทั้งหลาย ถ้าไม่มีพลังอำนาจมากพอที่จะเก็บของพวกนี้ไว้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จีดอนผมอยากให้คุณ ทำด้ามจับดาบน่ะ คุณพอจะสอนผมได้ไหมอาเบลถามอย่างรู้สึกผิดเล็กน้อย ตอนนี้จีดอนกำลังยุ่งอยู่กับงานของเขา ด้ามจับของดาบส่วนมากทำมาจากเหล็กไม้และก็เขาสัตว์ อาเบลไม่เคยเรียนรู้วิธีการแกะสลักหรือการทำด้ามจับดาบมาก่อนดังนั้นเขาจึงต้องการความช่วยเหลือจากจีดอนนั่นเอง นี่เป็นการตีดาบครั้งแรกของนายเหรอ จีดอนถามอาเบลพร้อมกับหยิบดาบของอาเบลขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้นเองจีดอนก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นและแหบห้าวขึ้นมาว่า นี่เป็นดาบที่สมบูรณ์แบบถึง 80% เชียวเลยนะ จีดอนได้ติดตามเบคแฮมมากว่า 5 ปี แต่จีดอนก็ไม่ สามารถตีดาบได้ถึง 80% ของฝีมือการตีดาบที่แท้จริงเลย การที่มีฝีมือในการตีดาบสมบูรณ์แบบได้ถึง 100% เป็นความใฝ่ฝันของจีดอนนั่นเอง นายนี่มันเป็นอัจฉริยะจริงๆอาเบล จีดอนรู้สึกสรรเสริญในตัวอาเบลอย่างจริงใจ จีดอนใช้มือของเขาลูบไปที่ดาบอาเบล ก่อนแล้วก็สูดหายใจ ราวกับว่ากำลังลูบสมบัติล้ำค่าอยู่ หลังจากที่ลูบดาบเสร็จแล้วจีดอนก็ใช้นิ้วของเขาบีบไปที่ปลายดาบ ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าดาบเล่มนี้จะใกล้สมบูรณ์เหมือนกับดาบที่สุดยอดช่างฝีมือ สร้างด้วยตัวเองแล้ว ดาบเล่มนี้เองก็แข็งแกร่งกว่าดาบเล่มไหนๆที่จีดอนเคยเห็น จริงๆแล้วเบคแฮมสร้างดาบทุกเดือนดาบที่เบคแฮมสร้างนี้ก็เหมือนกับรายได้หลักของปราสาทแฮร์รี่ จีดอนเพียงเฝ้ามองอาจารย์ของเขาอย่างใกล้ชิดเขายังมีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพดาบที่อาจารย์เบคแฮมของเขาสร้างขึ้นอีกด้วย ดังนั้นเขาจึงคุ้นเคยกับ ดาบคุณภาพสูงแบบนี้ ถึงแม้ว่าดาบใหญ่ที่อาเบลสร้างขึ้นนั้นจะแข็งแกร่ง แต่มันก็แปลกมาก มันไม่เหมือนกับดาบที่แล้วมาของอาจารย์เบคแฮมที่เคยสร้าง จีดอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความแตกต่างมันคืออะไร แต่จากประสบการณ์ของจีดอนบอกได้เป็นอย่างดีว่าดาบที่อาเบลสร้างนี่มีอะไรแปลกออกไป จีดอนรู้ว่าดาบเล่มนี้มีคุณภาพสูงกว่าปกติจากดาบทั่วไป เพื่อทดสอบให้มั่นใจจีดอนจึงใช้ใบดาบที่อาเบลสร้างนี้ตัดกิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่ถูกเตรียมไว้แล้ว ที่ใช้สำหรับเตรียมเชื้อเพลิง ดาบที่จีดอนใช้ตัดผ่านกิ่งไม้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก หลังจาก ที่ดาบใหญ่ตัดผ่านไม่นานกิ่งไม้นั้นก็ ออกขาดออกไปสองท่อน นายสร้างดาบเล่มใหญ่ เล่มนี้ได้ยังไง จีดอนอยากรู้เกี่ยวกับดาบเล่มนี้มากขึ้น ผมก็หลอมแล้วก็ตีดาบตามคำแนะนำของคุณจีดอนกับอาจารย์เบคแฮมนั่นแหละครับ อาเบลอธิบายไป จีดอนคิดว่าอาเบลโกหก จีดอนคิดว่าเบคแฮมคงจะสอนความลับในการตีดาบให้กับอาเบล อาเบลจึงสามารถทำสุดยอดดาบแบบนี้ออกมาได้ แต่ถึงจีดอนจะคิดแบบนั้นเขาก็ไม่ได้คิดที่จะยอมแพ้ จีดอนพยายามฝึกฝนตัวเองให้หนักขึ้นกว่าเดิมถึง2เท่า เพื่อสักวันหนึ่งเขาจะได้มีความสามารถมากพอที่จะได้สร้างดาบแบบนี้ได้ พอดีฉันเพิ่งได้เขาสัตว์มาอย่างดีมานะมันเหมาะที่จะเป็นด้ามจับดาบของนาย อย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันช่วยทำด้ามจับดาบในคืนนี้ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนายต้องทิ้งดาบเล่มนี้ไว้กับฉันตกลงไหมจีดอนมีความตั้งใจอื่นแอบแฝง วิธีการตีดาบของอาเบลนั้นต่างออกไปจีดอนต้องการที่จะใช้เวลาทั้งคืน ในการตรวจสอบดาบเล่มนี้อย่างละเอียดจีดอนหวังว่าเขาจะได้รู้ความลับบางอย่าง เพื่อที่สามารถนำไปใช้เพิ่มความสามารถในการตีดาบของเขานั่นเอง ในคืนวันนั้นจีดอนเองก็ไม่ได้นอนเลย เขาติดตั้งด้ามจับดาบ ให้เข้าที่ที่สุดที่จีดอนสัมผัสเข้ากับหนังจระเข้อย่างดีหลังจากที่ติดตั้งเข้าที่จากดาบเสร็จแล้วจีดอนก็ใช้เวลาต่อทั้งคืนการตรวจสอบดาบภายใต้แสงตะเกียงน้ำมันต่อไป ในเช้าวันต่อมาจีดอนกลับมาจากโรงตีเหล็กเล่มนี้โดยถือดาบใหญ่เล่มนี้มาด้วย หลังจากที่จีดอนใช้เวลาตรวจสอบดาบทั้งคืน เขาก็พบสิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับดาบที่อาเบลสร้างเข้าให้ ถ้าหากจีดอนไม่กลัวว่าดาบของอาเบลจะถูกทำลาย จีดอนคงจะใช้ดาบเบคแฮมที่สร้างไว้ในโรงเหล็กตีเข้ากับดาบของอาเบลดู จีดอนอยากจะรู้จริงๆว่าดาบเล่มไหนแข็งแกร่งกว่ากัน จีดอนเกิดอะไรขึ้นกับนายน่ะ เบคแฮมถามอย่างสงสัยเมื่อเห็นใต้ตาของจีดอนดำคล้ำผิดปกติ คนอย่างจีดอนไม่เคยอดหลับอดนอนตลอดทั้งคืนแบบนี้ อาจารย์ ผมคิดถึงดาบที่อาเบลกำลังสร้างอยู่นะครับ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้คำแนะนำอะไรกับเขาไป แต่ตอนนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี จีดอนพูดกับเบคแฮมก่อนที่จะเกาหัวของเขา แล้วมองไปที่เบคแฮมด้วยความละอายใจ จีดอนกำลังสงสัยว่าตัวเองนั้นโง่เกินไปหรือเปล่า เบคแฮมหยิบดาบใหญ่ที่จีดอนถืออยู่ก่อนที่จะชักมันออกจากฝัก นี่คือดาบใหญ่ที่อาเบลสร้างเมื่อวานอย่างนั้นเหรอ ฉันแค่บอกให้เขาปรับขนาดความหนาของดาบเท่านั้นเอง ถ้านายตีดาบได้แบบอาเบลเมื่อไหร่ก็ฉันจะสอนวิธีการปรับระดับความหนาให้กับนายเอง นี่คือดาบใหญ่ที่อาเบลทำอย่างนั้นจริงๆเหรอ เบคแฮมรู้สึกประหลาดใจในเวลาเช่นเดียวกันกับจีดอน แน่นอนว่าเบคแฮมเองก็มีประสบการณ์การตีดาบมามากกว่าจีดอน ทันทีที่เบคแฮมเห็นดาบเล่มนี้เขาก็รู้เลยทันทีว่าดาบเล่มนี้ถูกเสริมความแข็งแกร่งและความคมจากเทคนิคลับประจำตระกูลอย่างแน่นอน แม้ว่าเบคแฮมจะรู้เทคนิคของดาบมากขนาดไหน แต่การไปแอบดูความลับประจำตระกูลของคนอื่นโดยไม่ได้รับการอนุญาตนั้นเท่ากับเป็นการประกาศตัวเป็นศัตรูของตระกูลนั้นเอง ไม่สำคัญเลยว่าเทคนิคลับนี้จะมาจากตระกูลแฮร์รี่หรือเบนเน็ตก็ตาม เหตุผลทั้งหมดที่สอดคล้องกันคือเบคแฮมรู้ว่าทำไมอาเบลถึงอยากได้ห้องตีดาบแยกเป็นห้องส่วนตัวในเมื่อวานนี้ ดูเหมือนว่าอาเบลจะใช้เทคนิคลับประจำตระกูลของเขาในการสร้างดาบใหญ่เล่มนี้ เพื่อความปลอดภัยของเบคแฮมและตัวจีดอนเองเขาจึงไม่ให้จีดอนถามอาเบลเกี่ยวกับวิธีการสร้างดาบเล่มนี้ และให้จีดอนแสร้งทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ก็จบไปแล้วนะครับกับนิยายเรื่อง Abe the Wizard หรือ ATW ในตอนที่ 17 นะครับผม สุดยอดดาบนะครับ ใครที่ชอบนะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฟังนิยายกับอองรีด้วยนะครับ แต่ถ้าหากใครที่ชอบมากๆนะครับ สามารถโดเนทผ่านทรูวอลเล็ทที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ